กล้าหรือเปล่าจะไปด้วยกันหรือเปล่าไปตามทางของเราไม่ใช่ทางของใครแล้วเธอละกล้าหรือเปล่าอย่าปล่อยใครเขาฉุดมาทำอะไรให้ใจมันสุดชีวิตนี้มันคือเกมของ
ฉันก็แค่ทำตามใจไม่ทำให้ใครต่อใครเขาเดือดร้อน
ไหนที่ว่ามันไม่ดีมาดูอีกทีไม่ใช่แค่มองคอน
อยากอิสระตามใจทำอะไรอะไรต้องทำได้แน่นอนพอคุณไม่โดนอย่างนี้ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดูให้ฉัน
ไม่อยากให้ใครเข้ามาบังคับเข้ามากระชับพื้นที่ความคิดบนโลกอันกว้างใหญ่บนโลกอันกว้างใหญ่
ไม่อยากให้ใครเข้ามากดดันเพราะเรามีฝันที่เรานั้นพร้อมจะเสี่ยงด้วยหัวใจ
เรามีทางที่เราจะไปไม่ใช่ว่าเราจะไม่ไปชีวิตนี้จะเป็นยังไงขอเลือกเองได้ไหมเรามีทางที่อยากค้นหา Even when the goal is far เราทำได้ชัวร์ขอท้าเราจะไปให้สุด
มีความคิดและความฝันไม่จำเป็นต้องคีย์ครูถ้าไม่ลองจะไม่จำแล้วเมื่อไรจะได้รู้มองดูในกระจกก็นั่นแหละคือศัตรู N E X to the T this is how we do
ถ้าจะผิดจะพังให้มันพังในมือของเราไม่ใช่เพราะเขาชี้เราต้องเป็นเดินบนทางที่ใช่ใจที่เชื่อยอมชัดเจนแล้วก็จะได้เห็นพลังข้างในไม่อยากให้ใครเข้ามาบังคับเข้ามากระชับพื้นที่ความคิดบนโลกอันกว้างใหญ่บนโลกอันกว้างใหญ่
ไม่อยากให้ใครเข้ามากดดันเพราะเรามีฝันที่เรานั้นพร้อมจะเสี่ยงด้วยหัวใจ
เรามีทางที่เราจะไปไม่ใช่ว่าเราจะไม่ไปชีวิตนี้จะเป็นยังไงขอเลือกเองได้ไหมเรามีทางที่อยากค้นหา Even when the goal is far เราทำได้ชัวร์ขอท้าเราจะไปให้สุด เรามีทางที่เราจะไป ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ไป ชีวิตนี้จะเป็นยังไง ขอเลือกเองได้ไหม เรามีทางที่อยากค้นหา Even when the goal is far เราทำได้ชัวร์ขอท้าเราจะไปให้สุด เรามีทางที่เราจะไป ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ไป ชีวิตนี้จะเป็นยังไง ขอเลือกเองได้ไหม เรามีทางที่อยากค้นหา Even when the goal is far เราทำได้ชัวร์ขอท้าเราจะไปให้สุด
กล้าไหมนะครับจาก Kamikaze ครับผม เด็กๆเรียงแถวลูกเด็กๆเรียงแถวครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่
เรียงแถวเลยลูก
ถามว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่น
อุ้ยแหวน
ต้องบอกว่านี่แจ็คนี่นี่นี่
ใคร ขอไปใส่ให้ได้ไหม
ให้ทายว่าของใคร เจ ที
เจ ที ใครครับแหวนใครล่วงครับเมื่อกี้
หนูค่ะ
อ่า
แรงเป็นแรงครับผม
นี่ครับจำได้นะครับ ลูกพี่โป่งนะครับวันนี้
จี้เออนี่แล้วเขาบอกเขาบอกว่าเช้าวันนี้เนี่ยแหม่เห็นน้องๆเต้นแล้วรู้สึกว่าแบบว่าเรา <sighs> หมดแรงเลยนะ แค่ดูก็หมดแรงแล้ว
เขาแข็งแรงพี่เขาฝึกเต้นบ่อย
ปกติเต้นเช้ากันขนาดนี้ไหม
ก็เป็นธรรมดาที่เราต้องออกกำลังกายตอนเช้าเพื่อ
ครับ
ฟิตเพื่อฟิตใช่ไหมครับผมเราเป็นสายเต้นอยู่แล้ว
เพื่อฟิตใช่ไหม เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันดีกว่าแต่ละคนชื่ออะไรครับผม
ครับผม สวัสดีครับปอเช่ วี อาร์ พี ครับผม
ปอเช่
สวัสดีครับปีเตอร์ วี อาร์ พี ครับผม
ปีเตอร์เนี่ยที่ที่ทิ้งเมียใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ปีเตอร์ครับครับ
แจ็คแจ็ค
คนละปีเตอร์คนละปีเตอร์
แจ็คต่อครับ
ผม
สวัสดีครับเติร์ดครับผม
คนนี้เคยมารายการเราแล้วนะครับใช่ไหมฮะ
ครับผม
ดีลูกดี
ค่ะ สวัสดีค่ะเองจี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ thank you ค่ะ
สวัสดีค่ะซีแนนค่ะ
ครับ
สวัสดีครับไปครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับมาก่อนครับ
มาก่อนแล้วทำไมไม่ไปอยู่คนแรกมาก่อน
เมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้ออกจากห้องแต่งตัวคุณผู้ชม
ครับ
เราก็เจอน้อง thank you เดินผ่านมาพอดีแล้วเกิดอะไรขึ้นลองเล่าเล่าให้ฟังซิเกิดอะไรขึ้น
ก็สวัสดีพี่พี่
แล้วเจอแจ็คใช่ไหมแล้วพี่แจ็คทำยังไง
พี่แจ็คก็อ๋อน้อง Kamikaze ใช่ไหมใช่ค่ะ ชื่ออะไรเนี่ยชื่อน้อง thank you ค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าหลังจากนั้นเขาทำอะไรต่อครับพี่ โอ้พี่วูดดี้สวยมากเลยอ่ะ
ชอบชอบนะตาคมตาคมน้องตาคม
ได้พูดถึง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 ชื่อหน่อยดีกว่าเพราะตอนนี้ผู้ใหญ่นะที่ดูบางคน
ใช่พี่
วัยรุ่น get หมดตกลงมันคือ Kamikaze
ครับ
ตกลงเราจะใช้ชื่อว่าอะไรเป็นเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มนี้เรียกว่าอะไรดี
เออจริงๆ พวกเราก็คือ Kamikaze เนี่ยแหละค่ะแต่เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยก็มีน้องๆเข้ามาใหม่ก็คือ สอง คนนี้เป็นตัวแทนของน้องๆอีก แปด คนที่เข้ามาเนี่ยเป็น Kamikaze Next
ครับ
เหมือน next gen อะไร next generation ที่เข้ามาใหม่
ใช้คำว่า next ได้
เขาใช้คำว่า next ได้แต่จริงๆ พวกเราทุกคนก็คือ Kamikaze เหมือนเดิม
อ่า
อาจจะเป็น next generation มาใหม่อะไรอย่างงี้ใช่
ต้องการ generation แบบนี้บ้างไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอได้อยู่นะ
ต้องเริ่มหนักก่อนแล้วค่อยเต้น
ดูท่าทางว่าซิงเกิลใหม่เนี่ยจะต้องเหมือนแบบว่าเป็นซิงเกิลที่เป็นการรวมตัวของหลายๆคนหรือเปล่าหรือยังไงซิงเกิลซิงเกิลที่ร้องไปเมื่อสักครู่เนี่ย
คือซิงเกิลเมื่อกี้ค่ะ จริงๆเป็นซิงเกิลของพวกเราทั้งหมด สิบแปด คน Kamikaze เลย ชื่อเพลงว่ากล้า My Next ซิงเกิลนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการรวมตัวของพวกเราอีกรอบหนึ่งอะค่ะเพราะว่าหลังจากที่แต่ก่อนเนี่ยพี่ๆก็ได้ไปอยู่ค่าย Yes Music กันหมดแล้ว ตอนนี้ก็มี Next Generation มาใหม่อีก แปด คน ก็เหมือนกับว่ามาทำงานรวมกันเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลนี้ออกมาเป็นซิงเกิลรวมซิงเกิลแรก
แล้วอย่างนี้ MV ตัวเต็มเนี่ยได้ดูเมื่อไหร่ครับผม
MV ตัวเต็มนี้ได้ดูพรุ่งนี้แล้วค่ะ
พรุ่งนี้
ใช่ MV ตัวเต็มเนี่ยได้ดูพรุ่งนี้แล้วก็ดูได้ที่เอ่อ YouTube ค่ะ Channel We Love Kamikaze ค่ะ
อ่าให้หยอดหยอดช่องทางหน่อยดีกว่า ช่องทางโซเชียลทั้งหลาย เพื่อจะได้มีโอกาสเห็นผลงานของพวกเรา
ค่ะก็เออเอาเอา YouTube ก่อนเลยพรุ่งนี้ MV ออกก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel We Love Kamikaze ค่ะ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่ i love kamikaze dot com ค่ะ แล้วก็ฝากเพลงของพวกเราทุกคนด้วยของ Thank you ก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลล่าสุดออกไป ก็เพลงช่างเธอ Wreck It ค่ะ ก็อย่าลืมไปฟังกันนะคะใน YouTube ได้เลย
อ่าสุดยอดเลยนะครับแต่ละคนนี่โอ้โหนี่ขอดู MV ตัวเต็มอีกทีดีกว่านี่เมื่อกี้นี่นะฮะโอ้โหมันมากเลย MV นี่ผมชอบดูนะเมื่อกี้ขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
ยังไม่ออก
ขอดูหน่อยไหมฮะนี่นี่นี่
อันนี้มาเป็น teaser
teaser ผมชอบนะทำดีอ่ะ
ให้กำกับเรื่องนี้นี่ให้กำกับ
พี่ถา
พี่ถา
ดีเลยแหละดีเลยอ่ะ
พี่ถานี่เวลาเขากำกับนี่เขาเจ๋งมาก
อ่ะสุดยอดนะครับ
เอาละเช้าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะน้องๆทุกคนที่แวะมารายการเราด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับน้องๆครับเลยครับ
ตอนนี้มีหลายคนครับอยากจะโฆษณาออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดีขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับมีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณโทรเลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า เก้า สามครับคลิปจบแล้วครับตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
เขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
กดตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
อ้าวไม่ไม่ไม่กด
ไม่เอาไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไม
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
กดก็ได้อะ
งั้นกดกดอ่ะกด